สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกัน คลิปนี้ผมก็ได้นำเลขเด่นวันพุธ หวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 23 สิงหาคม 2566 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทาง หวยลาวพัฒนาครับ ผมก็มีข้อมูลเลขสูตรคำนวณประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุป จับคู่ชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สอนวิธีการคิดคำนวณหาเลขเด่น หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาวพัฒนา เพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ชุด 4 ตัว 3 ตัว 2 ตัวบนล่าง เป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยลาวพัฒนาเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2566 กันก่อนครับ ผลการออกรางวัลที่ 1 2 3 9 0 0 3 2 3 9 0 0 3 เลขท้าย 4 ตัว 9003 9003 3 ตัวบน 003 003 2 ตัวบน 0303 และ 2 ตัวล่าง 9090 นี่คือผลการออกสลากหวยลาวพัฒนางวดล่าสุดครับ 21 สิงหาคมครับ มาดูสูตรการคำนวณครับ หาเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยครับ จะมีได้ทั้งหมด 4 หลักครับ สูตรคำนวณครับ ในแต่ละหลักจะมีสูตรคำนวณทั้งหมด 4 สูตรครับ เมื่อได้ครบทั้ง 4 สูตรก็จะนับแต้มชนกัน ในทั้ง 4 สูตรในแต่ละหลักเพื่อหาเลขประจำหลักนั้นๆนะครับ มาดู สูตรคำนวณหลักพันครับ หลักพันครับ ให้มาดูหลักพันงวดล่าสุดครับ เลขท้าย 4 ตัวออก 9003 ครับ หลักพันงวดล่าสุดคือ 9 หลักร้อยคือ 0 หลัก 10 คือ 0 หลักหน่วยคือ 3 ครับ หลักพันงวดล่าสุดนะครับ มาดูสูตรที่ 1 ครับนำ ได้เลข 8 เป็นตัวตั้งหาสูตรครับ 8 ตัวนี้ได้มาจากดูที่หลักพันคือ 9 ครับนำลดจาก 9 มา 1 แต้มคือ 8 ตัวนี้ครับ เมื่อได้ 8 ก็บวกจากเลข 8 เพิ่มขึ้นไปเลข 9 ตัว 9 หลักครับ 8 9 0 1 2 3 4 5 6 ครับ นี่คือหลักพันสูตรที่ 1 ครับ ต่อไปหลักพันสูตรที่ 2 ครับ ได้เลข 1 เป็นตัวตั้งครับ 1 ตัวนี้ครับได้จากการนำให้นำหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นคือ 3 บวกหลักพันคือ 9 ครับ3บวก9เท่ากับ 12นำผลลัพธ์คือ 2 ครับ บวกหลักพันคือ 9 ครับ2บวก9เท่ากับ 11 ครับ ได้เท่ากับ 11 เอา 1 ตัวหลังมาตั้งตั้ง 1 บวกจากเลข 1 เพิ่มไปเลข 9 ตัวก็แล้วครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครับ ต่อไปหลักพันสุดที่ 3 ครับ ได้เลข 7 เป็นตัวตั้งครับ 7 ตัวนี้ครับ 7 ตัวนี้ วิธีการคิดนะครับ 7 ตัวนี้ได้จากการนำหลักพันงวดล่าสุดคือ 9 บวกหลักพันงวดถัดไปก็1คือ 9 ครับ9บวก9เท่ากับ 18 ครับได้เท่ากับ 18 แล้วนำผลลัพธ์คือ 8 ครับบวกหลักพันคือ 9 ครับ8 9 ได้เท่ากับ 17 ครับได้เท่ากับ 17 เอา 7 ตัวหลังมาตั้งครับตั้ง 7 นะครับได้ 7 ตั้ง 7 บวกจากเลข 7 เพิ่มไปเลข 9 ตัวกันแล้วครับ 7 8 9 0 1 2 3 4 5 ครับนี่คือหลักพันสุดที่ 3 ครับต่อไปหลักพันสุดที่ 4 ครับได้เลข 0 เป็นตัวตั้งครับ 0 ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักแสนคือ 2 บวกหลักพันคือ 9 ครับ2 9 เท่ากับ 11 ครับได้ 11 เอา 1 ตัวหลังมาตั้งบวกครับ 1 ตัวหลังบวกกับหลักพันคือ 9 ครับ1บวก9ได้เท่ากับ 10 ครับจะได้กับ 10 เอา 0 ตัวหลังมาตั้ง 0 นะครับไม่ได้ตั้ง 0 ก็บวกจากเลข 0 เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัวกันแล้วครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 ครับนี่คือหลักพันสูตรที่ 4 เมื่อได้ครบ 4 สูตรครับสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 4 แล้วให้นับแต้มชนกันทั้ง 4 สูตรครับนับแต้มชนกัน 4 สูตรจะได้เลขเด่นประจำหลักพันที่ผมนับไว้ครับ 1 2 3 4 5 8 ครับ 1 2 3 4 5 8 6 ตัวครับ 1 2 3 4 5 8 6 ตัวใน 6 ตัวนี้ครับผมได้นำสูตรเทียบชนดึงเด่นครับผมดึงเลข 2 ดึงเลข 3 ดึงเลข 5 ดึงเลข 8 ครับ 2 3 5 8 เป็นเลขเด่นประจำหลักพันครับนี่คือสูตรคำนวณหลักพันนะครับมาดูหลักร้อยต่อครับทั้งหมด 4 สูตรคำนวณครับแต่ละสูตรก็จะนำหลักร้อยงวดล่าสุดคือ 0 มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณครับสูตรที่ 1 ครับได้ 0 เป็นตัวตั้งครับ 0 ตัวนี้ครับ 0 ตัวนี้ได้จากการนำครับได้จากการนำให้นำหลัก 10 ให้นำหลักร้อยบวกตัวเองครับ0บวกตัวเองครับ0บวก0เท่ากับ0ครับได้0เป็นตัวตั้ง0ตัวนี้ครับเมื่อได้0เป็นตัวตั้งก็บวกจากเลข0เพิ่มขึ้นไปนะครับให้เลข9ตัวก็แล้วครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8ครับต่อไปหลักร้อยสูตรที่ 2 ครับได้เลข9เป็นตัวตั้งครับ9ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักพันคือ9บวกหลักร้อยคือ0ครับ9บวก0เท่ากับ9ครับเทียบกับ9 9เป็นตั้ง9ตั้ง9แล้วก็บวกจากเลข9เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัวกันแล้วครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ครับนี่คือหลักร้อยสูตรที่2ครับต่อไปหลักร้อยสูตรที่3ครับได้เลข4เป็นตัวตั้งครับ4ตัวนี้ครับได้จากการนำครับได้จากการนำให้นำหลักแสนครับ หลักแสนนะครับหลักแสนคือ2บวกหลักร้อยคือ0ครับ2บวก0เท่ากับ2ครับแล้วก็นำผลลัพธ์คือ2บวกหลักร้อยคือ2ครับ2บวก0เท่ากับ2ครับเท่ากับ2แล้วก็นำผลลัพธ์คือ2นะครับ2บวกนะครับ2บวก2ครับเท่ากับ2ผลลัพธ์นะครับ2บวก2นะครับ2บวก2เท่ากับ4ครับ2บวก2เท่ากับ4 4ตัวนะครับได้4เป็นในตั้ง4แล้วก็บวกจากเลข4เพิ่มขึ้นไปเลข9ตัวละ9หลักครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2ครับต่อไปหลักร้อยสุดที่3ครับได้เลข2เป็นตัวตั้งครับ2ตัวนี้ครับ2ตัวนี้ได้จากการนำครับได้จากการนำหลักร้อยคือ0บวกหลักร้อยงวดถัดไปงวดหนึ่งคือ3ครับ0บวก3ได้กับ3ครับได้เท่ากับ3แล้วให้นับลดจาก3มา1แต้มคือ2ครับ2ตัวนี้ครับเมื่อได้2ก็บวกจากเลข2เพิ่มเข้าไปเลข9ตัวกับ9หลักครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับนี่คือหลักร้อยสุดที่4เมื่อได้ครบทั้ง4สูตรครับสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4แล้วให้นับแต้มชนกัน4สูตรจะได้เลขที่ผมนับชนเด่นไว้ครับ2 4 5 6 7 0ครับ 2 4 5 6 7 0 6 ตัวครับเป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับใน 6 ตัวนี้ครับผมได้นำสูตรเทียบชนดึงเด่นครับผมดึง 4 ตัวครับดึงเลข 4 ดึงเลข 5 ดึงเลข 6 ดึงเลข 0 ครับ4 5 6 0 เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ4 ตัวครับนี่คือหลักร้อยครับมาดูหลัก 10 ต่อครับทั้งหมด4สูตรคำนวณครับแต่ละสูตรจะนำหลัก 10งวดล่าสุดคือ 0 มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณครับสูตรที่ 1 ได้ 0 เป็นตัวตั้งครับ0ตัวนี้ก็วิธีการคิดคำนวณก็ให้นำสูตรหลัก 10 บวกเองครับ0บวก0ได้เท่ากับ0ครับเมื่อได้0ก็เอา0ตั้งตั้ง0บวกจากเลข0เพิ่มขึ้นไป เลข9ตัว9แล้วครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8ครับนี่คือหลัก 10 สูตรที่1ครับต่อไปหลัก 10 สูตรที่2ครับได้เลข9เป็นตัวตั้งครับ9ตัวนี้ครับได้จากการนำครับ9ตัวนี้ได้จากการนำให้นำหลัก 10นะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยคือ หลักร้อยก็คือ0ครับบวกกับหลัก 10 คือ0ครับ0บวก0ได้เท่ากับ0ครับ ได้เท่ากับ0แล้วให้นับลดจาก0มา1แต้มคือ9ครับใน9ก็ตั้ง9ครับบวกจากเลข9เพิ่มกันไปเลข9ตัวก็แล้วครับ9 0 1 2 3 4 5 6 7ครับนี่คือหลัก 10 สูตรที่2ครับต่อไปหลัก7สูตรหลัก 10 สูตรที่3ได้เลข4เป็นตัวตั้งครับ4ตัวนี้ครับได้จากการนำหลัก 10งวดล่าสุดคือ0บวกหลัก 10งวดถัดไปนั่นคือ4ครับ0บวก4ได้เท่ากับ4ครับได้4เป็นตัวตั้งตั้ง4แล้วก็บวกจากเลข4เพิ่มขึ้นไปเลข9ตัวก็แล้วครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2ครับนี่คือหลัก 10 สูตรที่3ครับต่อไปหลัก 10 สูตรที่4ครับได้เลข2เป็นตัวตั้งครับ2ตัวนี้ครับได้จากการนำหลักแสนคือ2บวกหลัก 10 คือ2ครับ2บวก2ได้กับ2 2บวก0ให้กับ2ครับนำแล้วก็นำผลลัพธ์คือ2บวก0ที่1ครับ2บวก0ได้กับ2ครับได้2เป็นตัวตั้งตั้ง2แล้วก็บวกจากเลข2เพิ่มขึ้นไปเลข9ตัว9หลักครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับนี่ก็หลัก 10 สูตรที่4เมื่อได้ครบทั้ง4สูตรครับสูตร1สูตร2สูตร3สูตร4แล้วให้นับแต้มชนกัน4สูตรจะได้เลขที่ผมนับชนเด่นไว้ครับมี2 4 5 6 7 0ครับ2 4 5 6 7 0 6ตัวครับ2 4 5 6 7 0ใน6ตัวนี้ครับผมแนะนำสูตรเทียบชนดึงเด่นครับผมดึง4ตัวครับดึง2ดึง4ดึง6ดึง7ครับ2 4 6 7เป็นเลขเด่นหลัก10นะครับนี่คือสูตรคำนวณหลัก10ครับ มาดูหลักหน่วยต่อครับทั้งหมด4สูตรคำนวณครับแต่ละสูตรจะนำหลักหน่วยงวดล่าสุดคือ3มาเป็นแนวทางการคิดคำนวณครับมาดูสูตรที่1ครับได้6เป็นตัวตั้งครับ6ตัวนี้ ได้จากการนำหลักหน่วยคือ3ครับบวกตัวเองครับ3บวก3ได้เท่ากับ6ครับได้กับ6ครับได้6เป็นแนวตั้งตั้ง6ก็บวกจากเลข6เพิ่มขึ้นไปใน9ตัวก็แล้วครับ6 7 8 9 0 1 2 3 4ครับนี่คือหลักหน่วยสูตรที่1ต่อไปหลักหน่วยสูตรที่2ครับได้เลข2เป็นตัวตั้งครับ2ตัวนี้ครับ2ตัวนี้ได้จากการนำครับ ให้นำหลัก10คือ3บวกหลักหน่วยหลัก10คือ0ครับบวกหลักหน่วยคือ3ครับ0บวก3เท่ากับ3ครับได้เท่ากับ3แล้วก็ให้นับลดจาก3มา1แต้มครับคือ2ครับได้2เป็นตัวตั้งตั้ง2บวกจากที่2เพิ่มขึ้นไปเลข9ตัวกันแล้วครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับนี่คือหลักหน่วยสูตรที่2ครับต่อไปหลักหน่วยสูตรที่3ครับได้เลข7เป็นตัวตั้งครับ7ตัวนี้ครับได้จากการนำครับ ได้จากการนำให้นำหลักหน่วยงวดล่าสุดคือ 3 บวกหลักหน่วยงวดถัดไปเลยคือ4ครับ3บวก4ได้เท่ากับ7ครับ7ตัวนี้เป็นตัวตั้งเมื่อได้7เป็นตั้งก็บวกจากเลข7เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9แล้วครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5ครับนี่คือหลักหน่วยสูตรที่3ครับต่อไปหลักหน่วยสูตรที่4ครับได้เลข5เป็นตัวตั้งครับ5ตัวนี้ครับได้จากการนำครับได้จากการนำให้นำนะครับให้นำหลักแสน คือ2ครับบวกหลักหน่วยคือ วิธีการคิดครับในสูตรนี้ครับในสูตรนี้ครับให้นำหลักแสนคือ2บวกหลักหน่วยคือ3ครับบวกหลักหน่วยคือ3 2บวก3ได้เท่ากับ5ครับได้เท่ากับ5ได้5เป็นตัวตั้ง เมื่อได้5เป็นตัวตั้งก็บวกจากเลข5เพิ่มไปเลข9ตัวกันแล้วครับ5 6 7 8 9 0 1 2 3ครับนี่คือหลักหน่วยสูตรที่4ครับเมื่อได้ครบทั้ง4สูตรครับ สูตร1สูตร2สูตร3สูตร4แล้วให้นับแต้มชนกันทั้ง4สูตรจะได้เลขที่ผมนับชนเด่นไหมครับ2 3 7 8 9 0ครับ2 3 7 8 9 0เป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับใน6ตัวครับใน6ตัวผมดึงเด่นไว้4ตัวครับดึงเลข2ดึงเลข7ดึงเลข9ดึงเลข0ครับ2 7 9 0เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับนี่คือสูตรคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยครับมาสรุปกันอีกทีหนึ่งครับหลักพันครับจากทั้งหมด4สูตรคำนวณนับแต้มชนได้6ตัวใน6ตัวดึงเด่นมา4ตัว ดึง2 3 5 8ครับ2 3 5 5 8เป็นเลขเด่นหลักพันครับหลักร้อยครับ4สูตรคำนวณนับแต้มชนเด่นได้6ตัวใน6ตัวดึงเด่นมา4ตัวครับดึง4 5 6 0ครับ4 5 6 0เป็นเลขเด่นหลักร้อยครับหลัก10ครับจาก4สูตรคำนวณนับแต้มชนเด่นได้6ตัวใน6ตัวดึงเด่นมาที่4ตัวครับดึง2 4 6 7ครับ2 4 6 7เป็นเลขเด่นหลัก10ครับและหลักหน่วยครับจากสูตรคำนวณ4สูตรนับแต้มชนเด่นได้6ตัวใน6ตัวดึงเด่นมาที่4ตัวครับดึง2 7 9 0ครับ2 7 9 0เป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับนี่คือเลขเด่นประจำหลักพันหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่23 สิงหาคมครับมาดูชุด2ตัวล่างและชุด2ตัวบนกันครับชุด2ตัวล่างครับผมจะนำ หลักพัน4ตัวครับ2 3 5 8จับคู่กับหลักร้อย4ตัวครับ4 5 6 0จะได้ชุด2ตัวล่างดังนี้ครับ2วาง10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวจะได้2 4 2 5 2 6 2 0ครับ3วาง10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้4 3 4 3 5 3 6 3 0นะครับ5วาง10จับคู่หลักหน่วย4ตัวจะได้5 4 5 5 5 6 5 0ครับ8วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้8 4 8 5 8 6และ8 0รวมทั้งหมดในชุด2ตัวล่าง16ชุดครับนี่คือชุดตรงๆ2ตัวล่างครับมาดูชุด2ตัวบนครับชุด2ตัวบนผมนำหลัก14ตัวครับ2 4 6 7จับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ2 7 9 0จะได้ชุด2ตัวบนดังนี้ครับ2วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวเย2 2 2 7 2 9 2 0 4วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัวเย4 2 4 7 4 9 4 0ครับ6วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัว6 2 6 7 6 9 6 0ครับ7วางหลัก10จับคู่หลักหน่วย4ตัว7 2 7 4 7 9 7 0ครับรวมทั้งหมดในชุด2ตัวบน16ชุดครับนี่คือชุดตรงๆเลขท้าย2ตัวบนครับมาลุ้นครับในชุด2ตัวล่างและชุด2ตัวบน ชุดละนะครับล่าง 16 ชุด บน 16 ชุด จะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับ มาดูชุดสรุปเด่นครับหน้า2ตัวล่างครับ ชุดสรุปเด่นในชุด 2 ตัวล่างทั้งหมด 16 ชุดครับ ผมได้นำสูตรเทียบชนนะครับ ดึงเด่นครับ ตัดเป็นชุดเด่น ผมสรุปไว้ที่ 4 ชุดครับ ใน 4 ชุดมี 5 4 5 6 8 4 8 6 4 ชุดครับ ใน 4 ชุดนี้เป็นชุดดึงเด่นมาตัดมาจาก 16 ชุดครับ มาลุ้นครับ 5 4 5 6 8 4 และ 8 6 จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ และในชุด 2 ตัวบนครับ ทั้งหมดชุดเต็ม 16 ชุดครับ ผมได้นำสูตรเทียบชนตัดชุดเด่นที่สุดครับ ให้สมาชิกดูครับ ที่ผมสรุปเด่นไว้มี 4 7 4 9 6 7 และ 6 9 ทั้งหมด 4 ชุด ใน 4 ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้าย 2 ตัวบนหวยลาวพัฒนา ก็ต้องมาลุ้นครับ ในชุดเด่น 2 ตัวล่าง และชุดเด่น 2 ตัวบนจะมาตามสูตรหรือไม่ หรือจะอยู่ในกลุ่ม 16 ชุด ทั้ง 2 ตัวล่างทั้ง 2 ตัวบนสมาชิกท่านใดที่มีสูตรคำนวณได้เลขเด่นนำมาเทียบมาชนครับ จะได้ตัวเด่นตรงใจท่านมากที่สุดครับ มาดูชุด 3 ตัวบนครับ ชุด 3 ตัวบนผมก็จะนำหลักร้อยครับ มาดูที่ตำแหน่งหลักร้อยครับ หลักร้อยสูตรคำนวณดึงเด่นมา 4 ตัวครับ 4 5 6 0 ครับ 4 5 6 0 ดึง 2 ตัวครับ ดึงเลข 4 ครับ และดึงเลข 6 ครับ วางที่ตำแหน่งหลักร้อย ผมจะนำ4และ6มาจับคู่กับชุด 2 ตัวบน 4 ชุดเด่นครับ 4 7 4 9 6 7 และ 6 9 ครับ จะได้ชุด 3 ตัวบนหวยลาวพัฒนาแบบนี้ครับ ในชุด 3 ตัวบนที่สรุปจับคู่เด่นไว้ครับ 4 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2 ตัว 4 ชุดจะได้ 4 4 7 4 4 9 4 6 7 4 6 9 6 วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่น2ตัว4ชุดจะได้ 6 4 7 6 4 9 6 6 7 และ 6 6 9 รวมทั้งหมด 4 ชุด 8 ชุดครับ ใน 8 ชุดนี้เป็นชุด 3 ตัวบนชุดตรงๆของหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่ 23 สิงหาคม มาลุ้นครับจะมาตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูชุด 4 ตัวครับ ในชุด 4 ตัว ผมจะนำชุดเด่น 2 ตัวล่างและชุดเด่น 2 ตัวบนจับคู่ครับมาย้อนดูครับชุดเด่น 2 ตัวล่างครับ ชุดเด่น 2 ตัวล่างทั้งหมด 4 ชุดครับ 5 4 5 6 8 4 และ 8 6 ครับ ผมเน้นไปที่นะครับ ผมเน้นไปที่ 5 6 ครับ และ 8 6 2 ชุดครับ จาก 4 ชุดครับ ผมจะดึง 5 6 และ 8 6 ครับ มาจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบนนะครับ จากทั้งหมด 4 ชุด ผมเน้นไปที่ 47 นะครับ เน้นไปที่ 47 และ 69 ครับ เน้นที่ 47 และ 69 ผมจะนำชุด 2 ตัวล่างเด่น 2 ชุดนะครับ 5 6 8 6 มาจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 2 ชุดนะครับ 47 และ 69 ครับ จะได้ชุด 4 ตัวหวยลาวพัฒนาดังนี้ครับ ในชุด 4 ตัวที่สรุปจับคู่เด่นไว้ครับ ก็มี 5 6 4 7 5 6 6 9 8 6 4 7 8 6 6 9 ทั้งหมด 4 ชุด ใน 4 ชุดนี้เป็นชุด 4 ตัวตรงๆ ก็ต้องมาลุ้นครับ 4 ชุดเด่นจะมาตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดฟันธงหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่ 23 นะครับ จากเลขสูตรที่ผมได้คำนวณจับคู่เด่นในชุด 4 ตัวทั้งหมด 4 ชุดครับ ทั้งหมด 4 ชุดนี้ชุดเน้นครับ ผมเน้นเด่นไปที่ 8647 ครับ เน้นที่ 8647 รองมาที่ 5669 ครับ 56 69 ครับ และในชุด 3 ตัวบนครับ 3 ตัวบนชุดเด่นเน้น 647 ครับ เน้น 647 รอง 669 ครับ รอง 669 ครับ 2 ตัวบนครับ ชุดเด่นเน้น 47 ครับ เน้น 47 รอง 69 ครับ รอง 69 ครับ และ 2 ตัวล่างครับ รองตัวล่างชุดเด่นเน้น 86 รอง 56 ครับ เน้น 86 รอง 56 นี่คือชุดสรุปฟันธงเลขท้าย 4 ตัวเด่นและรอง 3 ตัวบน เด่นและรอง 2 ตัวบน เด่นและรอง 2 ตัวล่าง เด่นและรองครับ มาดูชุดสรุป 2 ตัวบน 2 ตัวล่างครับ จากเลขสูตรที่ได้คำนวณจากผู้เด่นในชุด 2 ตัว สรุปเด่นไว้ครับ ก็จะมี 5 4 5 6 8 4 8 6 4 7 4 9 6 7 และ 69 รวมทั้งหมด 8 ชุด ใน 8 ชุดนี้เป็นเลขเด่นชุด 2 ตัวครับ มาได้ทั้ง 2 ตัวบนทั้ง 2 ตัวล่าง นี่คือข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาครับ มาย้อนดูในงวดวันที่ 21 นะครับ ในชุดสรุปเด่นนะครับ ชุดสรุปฟันธงครับ ชุดสรุปฟันธงก็ซึ่งผลกันออกครับ 9003 ครับ 903 เลขท้าย2ตัวล่างก็มาที่ชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นเด่นครับศูนย์ผมเน้นไปที่ 09 90 นะครับ ก็ต้องเข้าตามสูตรครับในสูตรนี้ครับ และในชุดสรุปนะครับ ในชุด 2 ตัวบน 2 ตัวล่างก็มาเข้าที่ชุดนี้ครับ แต่ผลการออกคือ 03 ครับ 0990 นี่คือข้อมูลงวดล่าสุดครับ 21 นะครับ สมาชิกท่านใดที่มีโชคถูกเลขท้าย 2 ตัวล่างหวยลาวพัฒนา 90 ก็ดีใจครับ ส่วนท่านที่มีโชคก็ต้องลุ้นกันต่อครับ ในงวดวันที่ 23 ครับ มาดูชุดสรุปฟันธง 4 ตัว 3 ตัวบน 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง พร้อมในชุดสรุปเด่น 2 ตัวบนล่างจะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ นี่คือข้อมูลแนวทางหวยลาวพัฒนาที่ผมได้นำมาลงคลิปสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามรับชม โปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจครับ ตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณครับ สูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรออกตามสูตรเดิมเราไม่ต้องมาติดตามผลการออกสลากหวยลาวพัฒนากันได้งวดประจำวันที่ 23 สิงหาคมครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกแรงใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางวิธีการคิด การคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูล แนวทางเลขเด่นวันพุธหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ 23 สิงหาคม 2566 ลงคลิปให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้น หาข้อมูลสูตรหวยดีๆ เลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับสมาชิก ได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่าน โชคดีทุกคนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ